ชุดนี้กลับไปบอกเมีย ห้าพัน บาท
เออ
มาต่ออีกคันหนึ่งเลย All New Euro โฟร์ ครับ คันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย วี จี เอส ลูกค้ามาจากไหน
เอฟ ซี มาจากสุพรรณเจ้าของรถคันนี้
เอฟซี
ให้น้องชายเขาเอามาทำเขาชื่อตะอ่าอะไรนะตะส่วนต้นไม้เขาทำต้นไม้ส่งออกนอกจากสุพรรณบุรี
อ่ะ
อ่ะ
คันนี้จัดเต็มไหม
คันนี้ ถามว่าจะเต็มไหมรอบแรกบอกก่อนว่าเสร็จแล้วเอาออกวิ่งขันลื่นวิ่งได้ที่ไหนก็เลยมาบอกลูกค้าลูกค้าก็เลยบอกจัดเลยพี่ เอฟ ซี อยู่แล้ว
ตอนแรกจบจบหมื่นกว่าบาทสุดท้ายจบอยู่สองหมื่นกว่าบาท
พร้อมใจ อ่า เออนี่อีกอย่างหนึ่ง
บอกเมียเหรอ
อย่าไปบอกใครนะวันนี้วันนี้ ตอนแรกอ่ะเขาบอกเมียเอาไว้ห้าพันถ้าไปทำมาสองหมื่นกว่า
บอกเมียว่า
ทีมนี้แย่เมียรู้นะ
ชุดนี้ กลับไปบอกเมียห้าพันบาท
เออ
มาดูกันชุดสองหมื่นกว่าบาทมีอะไรบ้าง
บอกเลยว่าพี่ผมขอโทษนะถ้าเบียร์พี่ดูคลิปเนี้ย <laughs> มานี่เลยอย่างแรก ขอท่อ ท่อคันนี้จะเป็นท่อออกท้ายที่เดิม ของแท้ต้องมีแบรนด์ เจ เอส อ่ะพี่เจต่อเลยมีอะไรบ้าง
แล้วก็กระป๋องเวสเกตของ JS Factory ตัวซิ่ง ตัวนี้รับประกันจบแน่นอนบูทไม่มีสวิงนะครับโบ วี จี เอส แปลงกระป๋องด้วยคันนี้ แล้วก็จะมีอะไรอีกวะ มีรี
วัดบูธ
มีวัดบูทเป็นงาน เจ เอส ตัวรับประกันทุกกรณีนะครับเพื่อนๆย้ำทั่วไปรับประกันแค่ สอง เดือน สาม เดือนของเรารับประกันตลอดชีพใช้เพื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปี มีปัญหาอะไรฟรี
ค่า ค่าวัดบูธบอกเลยแข็งแรงแน่นอนไม่มีดอกแดกเวลาวิ่งแล้วแล้วก็คันนี้เพิ่มเติมเมื่อกี้บูทไปแล้วคัดผ้าผสมนะครับสิบนิ้ว
แล้วก็จะมี
ย้ำว่าตัวนี้นิ่มหนึบแน่นอน
คัดอีกหนึ่งชุด
ใช่
แล้วมีอะไรอีกวะ
มี
สองหมื่นกว่าบาทมีเหี้ยวะนะ
เข้าไอ้นี้ด้วยไงเข้าท้ายน้ำมันเครื่อง
อ๋อมีเป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง
ท้ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกล่องโซล่าเปลี่ยนกล่องอากาศนี่ไง
อ่ะ
กล่องอากาศ นี่ได้ยินว่าเราโกหกนี่ของใหม่เห็นไหม
อ่ะ ครบชุด
อ่า
น้ำมัน
ในชุด
แล้วก็
เกียร์ด้วย
น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเลยครบเลยลูกค้าทำครบเลยก็คือที่เดียวจบ
ทีเดียวจบ
ใช่
มีปัญหาอะไรเข้าได้หมดนะทั้งสิบสองสาขาทั่วประเทศไม่ว่าจะทำภาคกลางไปรถไปเสียอีสานก็สามารถเข้าสาขาที่ภาคอีสานได้หรือว่าขึ้นภาคเหนือรถมีปัญหาเข้าได้หมดทำกับเราไปไม่ว่าจะจูนรถหรือว่าเข้าไป service เช็คปัญหาเรื่องรถก็ดูแลฟรีนะครับในชุดโปร ทำกับเราไปไม่ว่าชุดโปรหรือไม่ชุดโปรก็เข้าได้หมดทั้งสิบสองสาขานะครับ
นะ
มา
ฟังเสียงหน่อยดีกว่า
ให้พาไปดูบูธกันดิโอ้โหเปิดบูธออกจากเท่ขนาดนี้
อ๋อ มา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 
นี่ตากล้องมาดูบูธหน่อย
อ่ะ
อันนี้จัดเต็ม
เป็นไง วัดบูธค่า เจ เอส หน้าสปอร์ตรับประกันตลอดการใช้งานตัวนี้เคลมฟรีให้ตลอดชีพถ้ามีปัญหาอะไรไม่ซ่อมเปลี่ยนฟรีให้เลย มาเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยดีว่าท่อท้าย
กล้องมาดูนี่นี่นี่ดูท่อดูท่อดูท่อหน่อย เอฟ ซี มาไกลจากสุพรรณเหมือนเดิมวันนี้กูขอยืนอยู่ข้างทางมึงขึ้นไปหลังกระบะมั่ง
อ่า ลูกค้าเขาเน้นใช้งานบูธประมาณยี่สิบห้าปอนด์เขาจำกัดมาแค่นี้แล้วก็อาควันไม่หนาอาควันบางๆมา
มาเดี๋ยวมาดูกัน สเต็ปควันบางแอบซิ่งบอกเมียแค่ห้าพันแต่ทำหมดเป็นหมื่น
อืม
สายมก
เมียไม่รู้สายนี้
เมียไม่รู้ไปเลยตามมึงขึ้นมั่ง
ฮะ
สวย
ขึ้นมา
มึงไปนั่งเสี่ยวมั่งกูนั่งเสี่ยวมาทุกหลายคลิปแล้ว
สวยจัด
อยากตามมานักนั่งให้เข็ด
ไอ้คันสองพันห้าบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
<laughs>
มันต้องจับ
ไม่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 กลัวมันจะแรงแค่ไหนใช่ไหม
เออไม่แรง มันไม่แรง
อ่ะคันนี้ก็คล้ายๆกันเลยมั้งกลัว
รถ ทำทำโอ้นี้รถมันไม่แรงสักคันนึง
อ่า มึงย้ำนะมึงไม่จับแน่นะกูไม่จอดให้นะ
ไปจับก็ขี่ดีๆแล้วกัน
อย่ามาหัวทิ่มนะ
ไม่จับก็ขี่ดีๆแล้วกัน โอ้ย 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 โอ้ ดูกันเอาเองนะครับ ท่านผู้ชม